โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆชาว FiveM ชาวสตาร์ทาวหรือว่าเมืองดังที่สุดในยุค สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า ยี่สิบสามวะพี่ไม่รู้อะตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสาม ชาวสตาร์ทาวทุกๆคน FiveM ด้วยนะครับแม่งเปิดคลิปซะอลังการเลยก็วันนี้นะครับเป็นเวลาตีสี่สามสิบนาทีนะครับพี่ก็จะพาไอ้หลุยนะครับไปเลือกของที่เซเว่นสำหรับคนที่หิวกลางคืนนะครับเป็นนัก cast เกมหรือว่าเป็นคนนอนดึกหรือว่าคนทำงานแบบว่ากลางคืนแล้วแบบมีงบน้อยงบแบบร้อยหนึ่งหรือร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะไม่มีแบบถึงร้อยอย่างเงี้ยพี่จะพาไปเลือกของที่อิ่มท้องที่สุดนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าไม่เกินห้าสิบบาทหรือไม่เกินหนึ่งร้อยอ่ะของอันไหนที่มันอิ่มท้องแล้วแบบสามารถเติมพลังงานเล่นเกม stream เกมได้ต่อนะครับนี่นะครับดูอย่างน้องผมเป็นตัวอย่างนะครับหิวมากไหม
หิวจนตีนสั่นหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหคือมึงไม่ได้กินข้าวมาแต่กี่โมง
ตั้งแต่เมื่อวาน
มึงตื่นตอนไหน
เที่ยง
อ่ะหลุยบอกหลุยตื่นเที่ยงตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับอันนี้คือผมจะบอกตรงหลุยโกหกคนดูนะจริงๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูหลักฐานนี่นะครับโต๊ะคอมไหนบอกยังไม่กินข้าวแล้วนี่คืออะไร
ครับ
ฮะ
โทษทีครับพอดีตอนนี้หิวจัดเลยครับ
หิวขนาดไหน
ตรงนี้เจ็บ
เดี๋ยวพี่พาไปกินแบบงบหนึ่งร้อยทำให้อิ่มอันนี้มีงบไปเซเว่นกี่บาท
สามร้อย
สามร้อยจ้ะเดี๋ยวนั่นแหละครับทุกคนพี่ก็จะพาทุกคนอะไปเซเว่นกันแล้วก็พาไปเลือกของที่อิ่มแล้วก็กินทีเดียวแบบอยู่ท้องสามารถดูพวกพี่ stream แล้วแบบอิ่มท้องแล้วดูได้ยาวแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับพวกเป็นขนมปังหรือว่านมอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมทุกคนดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างผมว่าจะถ่ายทุก อี พี เลยแล้วกันทำยังไงให้อิ่มเด็กๆอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มานะครับเวลาคนอยู่กลางคืนแต่พี่ไม่ค่อยแนะนำพวกมาม่านะเพราะว่ามาม่ามันอืดท้องเวลานอนมันจะแบบไม่ย่อยโอเคไม่อยากพูดเยอะละเดี๋ยวไปเลือกของที่เซเว่นกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพา อีนางตัวดีไปด้วย นี่นะครับเป้าอยู่เสียงยังนะเฮ้ย เฮ้ย ลูกมึงหิวข้าวเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
หมาตัวไหนทำน้ำหกใส่แป้นพิมพ์
โอ้โหทำเป็นพิมพ์เดี๋ยวไปซื้อร้านพี่เปาก็ได้ไปเร็วไปเซเว่นก่อนไปไปเลือกของมีงบสามร้อย
อ๋อสามร้อยไม่มีอยู่จริงหรอก
สามร้อยมีอยู่จริง
หมดทีเป็นพัน
ไม่จะบอกคนดูด้วยไงว่าจะเลือกชิ้นไหนให้มันอิ่มท้องสามร้อยอ่ะ
แล้วเราก็ซื้อมากกว่านั้นได้ใช่ไหม
ไม่ได้ห้ามเกินสามร้อยห้ามเกินสามร้อยโอเคไหมไอ้หลุยจะมีสามร้อยด้วย
ไม่จริงสามร้อย
ไม่เขาจะบอกคนดูด้วยทำยังไงให้อิ่ม
ได้
คือผมจะพูดอย่างนี้ว่าสามร้อยคือสามร้อยนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินไม่ใช่ต่อคนแล้วแต่เธอจะซื้ออะไรเลยแต่เขาจะรีวิวให้เด็กดูว่างบไม่ถึงสามร้อยหรือว่าไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ยหรือว่าทุกคนแบบมีเงินร้อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากกินของอิ่มอย่างเงี้ยดูตามคลิปนี้ได้เลยนะผมจะซื้อมาเป็นเซตเป็นเซตว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงไปเดี๋ยวไปเจอกันหน้าเซเว่น
ต่อคนปะ
let's go โอเคครับตอนนี้ก็ถึงหน้าเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เห็นไหมอยู่บนถนนอะไรเพียบเพียบเลย
ขอไปกดตังค์ก่อนนะ
อะไรนะ
ขอไปกดตังค์ก่อน
อ๋อหลุยจะไปกดตังค์ ไหนกดเท่าไหร่โอ้ยเสียหลุยอุ้ยไม่เห็นยอดเงินเลยอะกดเท่าไหร่อะโอ้ยมีเงินในบัญชีกดมาเท่าไหร่ ฮะมึงกดมาเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยพี่
อ่ะแล้วของพี่อ่ะ
เอ้าไม่รู้
โหบัตรซบจัดเลย คือมาทั้งทีไม่กดพี่กดให้ตัวเองแค่สองร้อย
ไม่ก็กินอย่างประหยัดพี่
โอ้ยมึงประหยัดเกินไอ้ที่จะซื้อรีวิวให้คนดูเขาดูเนี่ยทำเงินยังไงเนี่ยไม่เกินสองร้อยเนี่ยเนาะเอ้ยไม่ใช่ดิไม่เกินหนึ่งร้อยถูกปะเดี๋ยวพาไปดูข้างใน นี่เดี๋ยวเราจะพาจะเดินมาตรงนี้เลยอันนี้ซื้ออะไรอ่ะ
น้องป๋อง
อ๋อส่วนของผมนะครับจะพามาดูนะครับงบหนึ่งร้อยอ่ะถ้าหนึ่งร้อยผมแนะนำเลยผมมีในใจอยู่แล้วนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้หลุยเป็นคนถ่ายแล้วผมจะบอกว่าอันไหนอิ่มท้องหนึ่งร้อยบาทนะอันเนี้ยเห็นไหม มันอยู่ใกล้ๆเลย
มัว มัวจัด
เอาจริงๆอันเนี้ยมันอิ่มมัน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 อิ่มท้องแล้วใช่เนาะ
โอเคพี่
เยลลี่อะนะ
ใช่อันเนี้ยดูอันละกี่บาทมาดูนี่นะครับราคาแปดบาทซื้อมาอันเนี้ยสองอันสิบหกบาทแล้วแล้วก็อีกอันนึงมันอันไหนวะที่พี่พี่ต้องการเออนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วมันไม่มีรสมันจะเป็นข้าวโพดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีน้ำเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่มีน้ำเชื่อมมันไม่มีน้ำเชื่อมขาวๆอย่างนี้นะแล้วแต่คนชอบแต่อันนี้ก็ได้ข้าวโพดอย่างเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้วแล้วก็นมอีกสักกระป๋องอันนี้ราคายี่สิบสองบาทนะครับเห็นไหม แล้วก็เอานมอีกสักกระป๋องนึงเอาเป็นนมอันนี้ก็ได้ยี่สิบเจ็ดบาทครบแล้วเซตเนี้ยตอนกลางคืนไม่อ้วนอ่ะยังไงก็ไม่อ้วนกินหนม
กินบ่อยใช่ไหมพี่กินบ่อย
ไม่กูเห็นเขาทำงาน
อ๋อ
อันนี้ยี่สิบเจ็ดอันนี้ยี่สิบกว่าบาทเป็นสี่สิบกว่าบาทเนี่ยกินแค่เนี้ยอิ่มอิ่มจัดๆเลยสำหรับคนที่อยู่กลางคืนนะครับแล้วดูแบบ stream อะไรอย่างเงี้ยซื้ออย่างนี้นะอันนี้สองข้าวโพดหนึ่งแล้วก็นมเชื่อผมอันนี้ผมให้ดูนะหนึ่งเซตละ ต่อไปนะครับเซตที่สองนะมันจะมีอันนึงสามสิบห้าบาทเนี่ยนี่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 จัมโบ้เห็นไหมจัมโบ้บิ๊กไก่ซอสชีสเนี่ยสามสิบสี่บาทแล้วแล้วก็อันนี้ด้วยมันจะเป็นชีสค็อกเทล
ค็อกเทลชีส
ใช่ใช่รวมกันเป็นสามสิบห้าบวกสามสิบห้าเป็นแปดสิบบาทนะครับอันนี้แปดสิบแล้วอีกยี่สิบนี่นะครับแล้วเรามาเปิดตู้เอานมนี้นะครับสิบเจ็ดบาทเป็นนมไวตามิลนะเพราะน้ำเปล่าเรากินอยู่บ้านนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตอันนี้ตามพี่ก็ได้เพราะว่าพี่ก็ชอบกินนะครับค็อกเทลเวฟแล้วก็นี่จัมโบ้อันนี้สองเซตแล้วต่อไปก็คือเซตสุดท้ายนะครับอีกเซตหนึ่งนี่แล้วก็มาเอาอันนี้สองอันเห็นไหมครับ มันเป็นรสองุ่นเพียวโฮนะครับอันละสิบบาทเนี่ย
เคียวโฮเคียว
เออเคียวโฮอันละสิบบาทเอามาสองอันอ่ะ
<laughs>
เอาจริงๆมันอิ่ม นี่นี่นี่มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบอย่างเงี้ยปูอัดอ่ะนี่นี่อย่างเงี้ยอร่อยเอารสนี้เท่านั้นนะมาดูใกล้ๆเลยอันนี้ยี่สิบบาทแล้วนะอันนี้อะไรยี่สิบเจ็ดนี่เอามาสักสองอันก็ได้อะไรยี่สิบเจ็ดบาทแซนด์วิชเนี่ยปูสลัดมันเป็นรสปูสลัด อ่าก็ประมาณห้าสิบสี่บาทห้าสิบสี่บวกอีกเป็นเจ็ดสิบสี่บาทเออเจ็ดสิบสี่บาทแล้วมันยังสามารถซื้อได้ต่อเอ้ามึงไม่เชื่ออ่ะซื้ออะไรอีกสักทีเอาเอาลงกล่องเล็กก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ถึงร้อยอิ่มแล้วจริงๆกินคนเดียวนะเนี่ยสามเซตเนี่ยผมการันตีให้เลยยังไงก็อิ่มอ่ะพอแล้วนี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่บ้านว่าอิ่มไม่อิ่มนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูให้ดูนะว่าผมจำเซตได้ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจำได้หรือเปล่ากูก็เลือกซะมั่วเลย <laughs> เป็นไรเออทุกคนเดี๋ยวพาไปดูไอ้หลุยมันเลือกสองร้อยบาทมันเอาอะไรอยากดูไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ชาว จี ที เอ มันอะมันอยากมันอยากมันอยากเลือกอะไรเดี๋ยวพาไปดูเอาอะไรครับ
อันดับแรกครับต้องเป็นขนมนี้
ขนมไหน
ถูกแถมกินเพลิน
อ่าแล้วไหนต่อ
ที่ซื้อนี้ไปครับ
ซื้อเอาไปทำอะไร
เอาไปใส่ ลิ้นจี่
ลิ้นจี้ไหน
ลิ้นจี่ที่ซื้อเมื่อกี้
แล้วใส่กางเกงห่ำต้นด้วย
ลิ้นจี่นี่เลยครับ
ไหนอ๋อง้อกระป๋องเหรอหรือว่าลิ้นจี้กระป๋อง
ลิ้นจี่พี่
อ๋อลิ้นจี้แล้วก็อะไรต่อโอ้โหขนมอะไรอีกเนี่ย
นี่
คืออะไร
โลตัสน้องไก่
โอ้โหคือตัวมันเท่านี้มันก็กินได้ประมาณนี้ครับคนดูงบสองร้อยมันอะที่บอกแล้วนะไอ้เนี้ยคืออิ่มท้องไอ้พวกนี้อิ่มอิ่มท้องสามสิบห้าบาทอันนี้อร่อยซาลาเปาลูกเนี้ยเนี่ยเนี่ยสามสิบห้าบาทอิ่มเลย เอาไม่เชื่อพี่อร่อยกว่าพวกนี้อีกเอาเชื่อพี่เอานี้เอานี้เอานี้
โอเคโอเคโอเค เอาละพี่
อิ่มกว่าอีกมาคิดตังค์กันทุกคนครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเดินไปคิดตังค์แล้วก็จะเอาถุงยางวางไว้นะใครดูนะไม่ดูหน้าแฟนผมก็ดูหน้าไอ้หลุยนะว่ามันจะมองยังไงดูปะพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู เอาเร็วๆของมึงนะนี่
ไม่ใช่ของผมนะแม่นะ
แม่ใครด่า
แม่ผม
ปกปกป้องอะดีนะเนี่ยเนี่ย เออเร็วๆ
เมียว จะตั้งสดออกมา
ตังสดไรนี่อันเนี้ยตอกสดๆอันนั้นนะตังสด
ไม่เอาอันนี้
เร็วๆตอกสดๆโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านไอ้หลุยมันไม่เอาแล้วครับเต็มเลยเนี่ยไม่เอาเหรอ
ไม่เอา ตอกสด
หลุยไม่ชอบเหรอตอกสดๆอ่ะมันชอบนะแบบตอกสดๆอ่ะผมบอกไว้ก่อนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่บ้านแล้วจริงๆละผมขับรถที่บ้านก่อนอันนี้ผมถ่าย อี พี แรกนะครับที่พามาเลือกของเซเว่นหนึ่งร้อยบาทถ้าใครอยากให้มีอีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยแล้วไปเจอกันที่บ้านนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับเซตแรกนะครับอันนี้ของใครของหลุยเนาะอันนึงเนาะอันนี้นี่ของหลุยเซตนี้นะครับฮอทดอกชีสเห็นไหมมันต้องกินไก่นี่ที่ผมบอกเนี่ยสองอย่างเนี้ยอิ่มแน่นอนนะครับหนึ่งเซตกินอะไรอ่ะง้อปองเหรอ
ลิ้นจี่
อันนี้ข้าวโพดไม่ใช่ของผมนะน่าจะเป็นของพี่นุกนะครับแล้วมาดูอีกเซตนะครับที่ผมบอกนี่เซตนี้นี่นะครับเห็นไหม อ่าหนึ่งเซตกับนมขวดเล็กเห็นไหม อ่านี่อีกหนึ่งเซต นี่อีกหนึ่งเซต โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะกินให้หมดเลยนะครับรวมกันเนี่ยทั้งหมดสามเซตนะเห็นปะมีนมขวดเล็กกับขวดใหญ่นะครับนี่เห็นไหมนมเมจินะครับหรือว่าดัชมิลก็ได้นะครับสองอย่างเห็นไหมสองยี่ห้อนี้ ก็มีข้าวโพดอันนี้โคตรอิ่มเลยนะผมบอกก่อนแล้วก็มีนมไวตามิลอีกผมกินให้หมดเลยแล้วก็มีขนมนี้อีกสองอันของโออิชินะครับเห็นไหมเป็นทูน่าโออิชิแล้วก็มีค็อกเทลสองตัวเนี้ยตามจริงอันเนี้ยแค่เนี้ยกับกับนมก็อิ่มแล้วนะนมอันไหนก็ได้เซตเนี้ยก็อิ่มแล้วจริงๆคนละน้ำลายย้อยแต่อันเนี้ยมันจะทำให้มันดูดมันดูดมันทำให้อิ่มมันเป็นเยลลี่ไงคนดูอ่ะคนดูไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมจะกินให้ดูก่อนแกะมาแล้วเยลลี่มันจะเป็นแบบป่องๆอ่ะ
อืมเลย อืมกินแทนข้าวได้เลยอะอิ่มอะ
เวอร์แล้วไอ้เหี้ยเป็นรสองุ่นเคียวโค
เคียวโฮ อืม เคียวโค
อืม ตอนไม่มีเนี่ยครับ อืม ค็อกเทล เขาเทไว้กินกันนี้อร่อย เป็นซาลาเปานะครับข้างในมันจะเป็นแบบ โอ้ยเป็นไส้พวกเขาเรียกว่าหมูอะไรวะ
หมูสับ
เออหมูสับ เป็นหมูหมัก อืม
อืม
อร่อยเนาะ แกะนมกินด้วย เดี๋ยวเด็กน้อยไปซื้อตามอีกพวกใน FiveM อ่ะ
ทั้งหมดสามร้อยบาท
ของใคร
นี่ไงหมดนี่ไง
อืมแต่อันนี้เซ็ตละร้อยไง อืม
อืมอิ่มแทน
จริงๆอ่ะเขาให้กินให้หมดก่อนแล้วค่อยกินนมอ๋อนี่ไม่ใช่อ่ะจริงๆเขาต้องกินให้หมดก่อนแต่มันติดคอไง
อืม
เดี๋ยวว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะอิ่มเว้ย
อืม
ไอ้ดุยไม่เชื่อมึงไม่ค่อยเชื่อ
ผมเชื่อ ก็ผมบอกนะผมอิ่มแทนพี่เลยเนี่ยเห็นพี่กินอ่ะ
อืมก็นี่ก็อิ่มแล้วก็เทลเหลืออีก
อืม
ผมกินไม่หมดหรอกว่ะคนดูจริง ขนมปังก็อิ่มละ แล้วอร่อยด้วยแล้วก็ได้นั่งดู stream ชิวๆอ๋อคลิปนี้ก็สองแสนวิวเนาะ
ใช่ อืมเหมือนชาวต่างชาติเลยกินอย่างเงี้ย
คนอเมริกันเขากินกันโอ้ยอิ่มว่ะตรงๆไอ้นมพวกนี้ผมก็จะเก็บไว้คอเทลนี่ก็หรือกินไหม
ไม่เอาเลย
อิ่มนะอันนี้ไม่ได้ตอแหลเว้ยมึงลองซื้อมาก็ได้คนดู
อ่ะ
ลองซื้อแค่ขนมอันนี้มาไม่ไม่ไม่
พี่ลองกินอย่างนี้
ไม่เอาลองกินแค่นี้พอแล้วก็ขนมอันนี้เคยกินแล้ว
ลองกิน กินนี่แหละ อิ่ม
อืม
อืม
อยากกลับมากินต่อ
อ่า
โอเคครับก็มีประมาณนี้หรือว่าซื้อสองอย่างนี้มาแล้วก็นมไวตามิลก็ได้อย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าขนมตัวนี้ก็ได้เออมันอิ่มหมดอะแค่คงงบไม่ถึงร้อยเหลือด้วยแล้วก็นั่งดูพี่เพลินๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม
เอ๊ะ
กดกระดิ่งอุ้ยกูเลยเดี๋ยวผู้หญิงเขาไม่ชอบอีกเฮ้ย เลยไหมเนี่ยไปแล้วนะครับทุกคนเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าอยากให้มี อี พี หน้าก็คอมเมนต์มาสปอนเซอร์ตัวไหนเข้าผมไม่เอาเงินนะผมขอกินตลอดเวลาเข้าเซเว่นปุ๊บเอาของน้องมาลีเหรอให้เขาฟรีเลยถ้าน้องมาลีมาซื้ออะไรเงี้ย